สวัสดีครับผม วันนี้พามาชม ชุดหลังกระบะครับผม จอดไว้นานแล้วครับผมวันนี้มาดูความคืบหน้าครับผม ตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็นชุด สิบห้า นิ้วที่ไปยิงออกท้ายครับผม ยิงออกท้ายนะเป็นตัวนี้เป็นตู้ฟาดครับผมเป็นตู้เป็นตู้ฟาดครับผมแม่เหล็กสามก้อนนะ ดอกของแรงสั่งได้ครับผมนะสิบห้านิ้วยี่สิบห้ามิลสามก้อนตู้ฟาดครับผมยิงออกท้ายเนาะ อ่าวันนี้เจ้าของรถก็โทรมาถามเนาะโทรมาถามผม ว่า อัปเดตให้ดูหน่อยงานถึงไหนแล้วครับผมจอดมาประมาณประมาณสามอาทิตย์ ไม่เห็นลงงานขึ้นเสียงเลยมันมีแต่งานซ่อมงานโมครับผม ผมก็ทำอยู่แต่ว่ามันก็ค่อยๆทำไปเนาะ งานหลายอย่างครับผมงานหลายอย่าง ตอนนี้ก็เหลือแต่งานหุ้มเนาะงานหุ้มครับผม ออกแบบเรียบร้อยครับผมออกแบบเรียบร้อย เจ้าของรถบอกเอามาดองอีกแล้ว เอามาดองอีกแล้ว แกก็ แกก็ไว้ใจครับผมนะอยู่ไกลนะคันนี้เอามาจอดไว้ครับผม ประมาณสามอาทิตย์สามอาทิตย์ ก็จะมีกลางพับด้วยเนาะกลางพับครับผมกลางพับ กลางพับตัวนี้ก็จะเป็นสิบนิ้วนะเป็นสิบนิ้วเป็นตู้ลิ้นนะผมนะ จะมีสไตล์โลหน่อยๆนะโลหน่อย เป็นสิบนิ้วหกดอกแล้วก็จะมีแหลมจานเนาะแหลมจานก็มีหุ้มเป็นบางส่วนเนาะเป็นบางส่วน ก็จะประมาณนี้ก็จะมีลง mirror นะ การราคาเบาๆครับผมนะตัวนี้เป็นครึ่งกระบะแต่ทำ sound เต็มนะผม ส่วนข้างๆข้างล่างนี่ก็จะเป็นสิบนิ้วเนาะ สิบนิ้ว สิบนิ้ว สิบนิ้วสองดอกแล้วจะมีแปดนิ้วแล้วก็จะมีแหลมสี่นิ้ว ประมาณนี้นะประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีเล่มไฟเนาะแล้วก็จะมีปูพื้นปูพื้น ปูพื้นจะเป็นงานหนังครับผมไว้วางของวางของเนี่ย ก็สนใจก็สอบถามได้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเจ้าของรถแกบนละ ทีแรกผมก็บอกแกว่ายังไม่ต้องเอามาจอดเนาะเอาจอดมันจะนาน เดี๋ยวไปเอามาจอด แกก็ใจร้อนเนาะ กลัวไม่ทำให้ครับผม มันก็จะล่าช้านิดหน่อย ช่วงนี้ก็จะงดงดงานซ่อมก่อน ที่หน้าก็น่าจะทำรถยาวนะงานซ่อมเพลาๆก่อนงานรถไม่เดิน ลูกค้าบนเนาะลูกค้าบน ก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้ครับผม ยังมี driver นะ ประมาณนี้ ไปเรื่อยๆครับผมคนเดียวเนาะมีคนมาช่วยบ้างเนาะมีคนมาช่วยบ้างครับผม ก็ ก็ว่ากันไปครับผม ก็ว่ากันไปลูกค้าก็เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงรถอยากเห็น อยากเห็นว่า ได้ทำบ้างหรือเปล่าไม่ใช่เอามาจอดแช่อะไรประมาณนี้ ก็ ก็ตามนั้นครับผมนะ ก็จะมีฝาท้ายนะรอรออัดฉีดอยู่ครับผม ฝาท้ายแกว่าไม่ทำเนาะ แต่ผมว่าจะยุให้แกทำอยู่เลยมันจะได้เข้าเข้ารูปเข้ารอยครับ ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วฝาท้ายต้องทำเนาะ เดี๋ยวรอก่อนว่าจะอัดฉีดหรือเปล่า ก็ตามนั้นเนาะก็ฝากติดตามด้วยครับผมว่าตอนเสร็จ จะเป็นลักษณะไหนเนาะก็จอดนานพอสมควรเนาะมัวแต่ไปจับงานซ่อมงานโมเล็กๆกันผมเนาะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม อ่าคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่เนาะ สวัสดีครับ